วันนี้จะพามาดูยายห่อข้าวต้มนะคะ อันนี้ข้าวต้มผัดนะคะนี่ห่อห่อเกือบจะเสร็จนะคะนี่ ได้เยอะแล้ว อืม นี่ยายมัดแบบไหน
มัดแบบนี้แหละ
ขอดูแน่ ขอดูแน่
มัดแบบนี้แหละ
เอาเข้ามาเอามาตรงนี้หน่อยออกมา เออ อืม มัด ทำเป็นมัดนะคะ ข้าวต้มผัดนะคะ แต่ทำเป็นมัดเจ้านี้ แล้วเราเอาไปขายสิบบาทจ้ะแบบนี้ สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ นี่มัดแบบนี้เลย ส่วนมากเขาจะไม่มัดกันนะคะ คนอื่นเขาจะนึ่งเป็นกีบ กีบไข่กีบมัน แต่อันนี้ทำเป็นมัดมัดแบบนี้นะคะทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะ อืม ห่อเกือบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปนึ่งแล้ว อืม จ้ะ สวยงามจ้า อ่า มาดูกันทุกคน เดี๋ยวจะไปนึ่งก่อนนะคะ